เป็นพยานพร้อมกันนะคะ คืออัปเดตนะคะ
เออ
อัปเดตคดีของลิลลี่เหงียนกับทนายท่านหนึ่ง
อ่ะ อ่ะแค่นั้นแค่นั้นพอไม่ต้องพูดชื่อเออชื่อ
โอเค
เออ
แต่รักเขาก็คิดถึงก็ไม่ได้เลยเหรอ
เป็นไงเป็น เออเป็นไงบ้างตอนนี้มันอัปเดตแล้ว
ก็จริงๆเขาฟ้องรีคดีเดิม
อ่า
อ่า
นะคะ แต่ ฟ้องตรงต่อศาลแล้วก็ ฟ้องตรงต่ออัยการด้วย
อ่า
ก็คือตอนแรกฟ้องในคดี หมิ่นประมาทโดยการโฆษณา แต
อันเดียว่
ศาลตีตก
อ่า
ให้เป็นแค่ดูหมิ่น
อ่า
ซึ่ง ศาลท่านก็ เมตตามากๆเลยต้องขอบพระคุณศาล ในประเทศไทยที่ศักดิ์สิทธิ์ขนาดนี้นะคะ แล้วก็ ท่านทนายท่านนั้นก็ไม่ยอม ก็ ขอยื่นเขาเรียกอะไร
อุทธรณ์
ยื่นอุทธรณ์
อุทธรณ์
อ่า
ยื่นอุทธรณ์ อาจจะให้เข้าคดีหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาให้ได้มั้งก็ไม่รู้ลี่ก็ไม่รู้นะเดาอันนี้คือการคาด
ก็คือจะให้ได้เลยเออ
คาดการณ์
เดา คาดการณ์แต่ ลี่ก็ คิดว่าเรื่องนี้จบไปแล้ว ลี่ก็ไป อีกศาลหนึ่ง
อืมคดีหนึ่ง
ก็เพิ่งรู้ว่า ทนายให้อัยการฟ้องอีกงง
ก็
เออ
อะไรอีก
คือเพิ่มอยู่ๆมันเพิ่มขึ้นมา
ไม่เบื่อเหรอ ไม่เหนื่อยหรือไง
เออ เออ
ทำไมไม่กินข้าวพักผ่อนทำงานเป็นมันเหนื่อยนะเป็นทนายมันเหนื่อยมันคิดมันปวดหัวแหม
เออเออ เออเออ
เขาก็ต้องไปอยู่กับแฟนแบบนี้เขาไปอยู่กับแฟนมีความสุขกับคุณพ่อคุณแม่กินข้าวให้มีความสุขกันนะแม่
เออ อืม ค่ะ
มันเมื่อยข่อยนี่เมื่อย
และอีกคดีหนึ่งที่เราได้รับทราบมามันคืออะไรคะลิลลี่
เขาฟ้องเราอะไรไป
เออ
อีกศาลหนึ่ง
คดี เขาฟ้องเราโดย คดีหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาแต่มันไม่เข้าก็ศาลตีตกอีก
อ๋อแต่
อ่
แล้ว
ก็คือเขาจะอุทธรณ์ให้ได้เลย
า
ใช่ แต่ตอนนี้รออุทธรณ์ของศาลอาญารัชดา
อ่า
ก็ยังบ่จบก็ให้มันจบก็บ่ได้หว่าก็ค่อยขอโทษ
เออ เออ
หัวใจ
เออ
เออ
ลิลลี่เหงียน
เออ
เออ
กราบขอโทษท่านทนายท่านนั้น
ค่ะ
โปรดเมตตาและกรุณา
เออ
ขอให้ท่านเอ่ยจงมีความสุข
เออ
เจ้าอย่าคิดเกลียดชังดิฉันหลาย
เออ
ดิฉันนั้นไม่เคยเกลียดชังเจ้าเลยเด๋
เออลิลลี่อย่างนี้มันเข้ากับคำที่ว่าเกิดแต่กับกูไหม
เออ
นั่นน่ะสิ แต่มันเกิดกับกูถูกแล้วก็ไปว่าเขา
เดินหน้าหน่อย
เออเออ
ว่า
เดินหน้าหน่อยเดินหน้าหน่อย
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
เดินหน้าค่ะโอเค
อ่ะโอเคเออ เบื่อไหมมันไม่จบไม่สิ้นเพราะว่าหลายคนก็ยังโฟกัสว่าเออเหมือนเขาก็จะพยายามให้มันเป็นคดีให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันน่าจะจบไปนานแล้วอะไร
อืม
โอ้มันเหนื่อยนี่คิดว่ามันลี่เหนื่อยขึ้นศาลนะพูดจริงๆ
เงี้ย
เออ
ไปศาลไม่ได้กินข้าวนะลี่ต้องรอตั้งแต่เช้าจนถึงตอนเย็นตอนบ่าย
เออ
ค่อยนั่งงงค่อยไม่คิดว่าการที่แบบว่ารออะไรนะรอ
รอพิพากษารอ
รอดำเนินการ
พิพากษาแล้วก็
อัยการ
รออยาก
เหมือนค่อยเข้าคุกไปแล้วทุกคน
เออ
ค่อยอยากจะบอกว่าค่อยเข้าคุกไปแล้วนะ เขารอประกัน
เออ
ค่อยนั่งไปอยู่ตรงนั้นนะเขาไม่ให้ค่อยเล่นโทรศัพท์
แสดงว่าลิลลี่เหยียดไปอยู่ข้างล่างศาล
ไม่ใช่คุกอะเป็นห้องอะห้องอะไรก็
ห้องพักห้อง
ห้อง
ไม่รู้
พัก
พัก
โอ้
ห้องพักห้องพักเขาเรียก
แต่มันคือ
เฉยๆ
ห้องพัก
คุก
เขาเรียกห้องพัก
เออ
มันคือคุก เขาไม่ให้ค่อยเล่นโทรศัพท์
อ่
เออ
แล้วค่อยก็ทำอะไรไม่ได้แล้ววันนั้น
า
เออ
นะค่อยทำงานอะ ถึงเช้าแล้วค่อยก็ ไปศาลต่อ
อ่า
ป่วยเลย
เออ
เออ
บาปกรรมบาปกรรม
เออ
อันนี้ฝากถึงท่านทนาย
ฝากหนูนี่แหละมันบาปกรรมลิลลี่อย่าทำอีก
เออ
อ่ะเพราะฉะนั้น
เออ
อย่าไปด่าเขาโกโมกันแล้ว
อยากให้ลิลลี่เหยียนฝากถึงท่านทนายก่อนคดีมันจะได้จบสักทีแล้วตอนนี้
เออ
พี่เอ๋ยพี่จ๋าโปรดแม่ตากรุณาขอให้พี่มีความสุขกับครอบครัว
เออ
และถ้าพี่ หนูรู้แหละว่าพี่มีความ หัวใจอันยิ่งใหญ่และบริสุทธิ์
เออ เออ
ยกโทษให้แก่กันเถอะนะแล้วก็ถอนฟ้องเธอ
อ่า อยากให้จบเนาะ
เอยอยากจบหันน่ะตอนแรก
อ่ะอ่ะเอาไม่เหี้ยอ่ะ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  เออ
เขาฟ้อง
เออ
จะเอาเงินเท่าไหร่นะเป็นแสน
อ่า
ทนายเขาบอก หนูด่าเขาด่าทนายที่เขาไอ้นี่มาแต่ไม่ใช่พี่เขานะ
อ่าหมายถึงว่า
หนูด่าตรงศาลเลย
คนที่รับสารมา
ใช่
บอกเรา
ทนายที่ไป
เออ
ไม่ใช่ด่า แต่หนูบอกกล่าว
บอกกล่าวบอกกล่าว เออ
ที่ออกโหนกระแสด้วยกันกับพี่ทนาย
เออ
อืม
เขาบอกว่า หนูได้ยินคำว่าเป็นแสน
เออ
ลี่ก็พูดในศาลลี่ก็บอก หนูจะไปขายตัวให้พี่แหละหนูไม่มีเงินให้พี่หรอก
เออ
ถ้าพี่จะเอาเงินเป็นแสนขนาดนั้นหรอกหนูไม่มีเงินแล้วจะเอาอะไรอีกนักหนายังไงหนูก็ไม่มีเอาหนูไปติดคุกซะ
เออ เออ
เออ
ฝากบอกพี่เขาด้วยรีบพูดกับเขาแบบนั้น
เออ
เออ
เออเออ
ถ้าไม่จริงพี่ออกไม่พูด
เออ
เออ
รีบพูดแบบนี้
เออ
เออ
หนูโมโหแหม
เออ
จะ
เราก็เลยบอกว่า
เอาเงินเป็นแสนมันจะมีจังใด
เออ
เออ
สุดท้ายศาลตัดสิน
เออ อ่ะ
ให้จ่าย10,000 บาท
อ๋อก็คือแค่นั้น
มันกระแพงสำหรับเรา
เออ
เออ
ว่าจะหาเงินได้หาเงินน่ะ
เออ
มันเกิด
แต่ล่าสุดลิลลี่ <laughs> เหงียนก็ไม่ได้ขายให้เขาแต่ว่าเราเป็นคนซื้อบริการเอง
เราไม่ขายแต่เราซื้อมา
เออเรื่องนี้ตอนนี้
หมายถึงอะไร
ประเด็นเราซื้อกิน
ดังมากเลยนะ
เราไม่ได้ขายแล้วแต่เรากลายเป็นนักคนซื้อแทน
เออ เอาครั้งแรกก่อนครั้งแรกที่เราตัดสินใจ
นี่สวยค่ะ
จ่ายเงิน เอออ่ะเห็นด้วย
นี่สวย
เออ
ความสวยต้องใช้
เออ
เออ
ขอเล่าครั้งแรกให้ฟังหน่อยที่เราไปเสียเงินแล้วซื้อผู้ชายมากินครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้าง
ตื่นเต้น
โอ้
เออ
ไม่รู้สึกหดหูใจก่อนตอนแรก
เออเออ body เขาเป็นยังไง
ขออนุญาตพูดคำหยาบคาย
ได้เลยได้เลยกันเอง
เออ
คนอย่างกูสวยขนาดนี้
เออ
เออ
กูเป็นดาราท่านหนึ่งนะ
เออ
เออ
ผิวขาว
เออ
ของเสีย
เออ
เอ
ซื้อกิน
ค่ะ
เออ
งงมาก
เออ
แต่ซื้อค่ะ
เออเป็นยังไงผู้ชายครั้งคน
มา
เราเป็นดารานะไม่กลัวเสียภาพลักษณ์หรอ
แรกที่เราซื้อ
เอามันคือความจริงแม่อย่าแอบกระแบวกระบอกไว้แล้ว
แสดงว่าดาราคนอื่นก็ซื้อกินแบบเราหรอ
หนูไม่รู้มีหนูคนเดียวเนี่ยที่หนูซื้อกินเรื่อง
คือที่ทำอย่างเงี้ย
เออ
คนอื่นซื้อไม่ซื้อเรื่องของเขา
เพราะว่าความสบายใจเราใช่ไหมเพราะว่าความสบายใจเราใช่ไหม หมายถึงว่ามันจะได้จบจบหมายถึงว่า
ไม่เรื่องของเรื่องเลยคือคุณหมอบอกว่าหนูต้องใช้งาน
อ๋อ
ห
ไม่แล้ว
นูไปตรวจภายในอันนี้
มันจริงไหมคะ
เออ
คือเรื่องจริงหนูไปตรวจภายในแล้วลี่บอกว่ามดลูกของคุณลี่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแห้ง
เออ
โอเค
ไม่แล้วจริงไหมเขาบอกว่าเธออ่ะซื้อคนดังกินด้วยมีอักษรย่อมีชื่อมาเลย
ผู้ใดวะ
เออ
แพงบ่ล่ะ 7,000 บ่จะซื้ออยู่
เออ เออ
เอาแสดงว่าที่
ก็เธอทุ่มงบมากกว่า7,000อ่ะเธอกินบุคคลท่านนั้นอ่ะ
บ่ 10,000ไป
เออ อันนี้เดี๋ยวดิวกันตรงนี้
ถ้าเขาดังจริง
ซื้อแพงสุดเท่าไหร่ซื้อแพงสุดเท่าไหร่
10,000
เออเห็นไหมล่ะ
ไม่แล้ว10,000นั่นคือคนดังใช่ไหมในวงการใช่ไหม
มันจะมีคนขายเอาค่อยขายไป10,000มีจะมีผู้ใดเอาค่อยบอก
เออ
ค่อยขายให้คนดังเจ้าจะมีใครเอาค่อยไหม
เออ
แต่ว่าค่อยเคยซื้อกินมาแล้วนะ2ถ้าเจ้าไม่ติ
เออ
มีผัวมาแล้ว3มีลูกชาย1คน
เออ เออ
เออ
แต่ของเสียมาก
เออ
แล้วพอตอนที่เราไปซื้อกินครั้งแรกอ่ะแล้วเรากลับไปหาหมอใช่ไหมคะว่าโอเค
เออ เราได้ใช้งาน
ไม่แห้งแล้วอะไร
ยั
แล้ว
อย่างเงี้ย
งไม่ได้ไปหา
หรอ
มันตอนนั้นมัน3 เดือนเกือบ4 เดือน
เออ
หนูจะไปหาคุณหมอทุก6 เดือน8 เดือน
อ่า
1 ปีอะไรประมาณนี้ไปตรวจภายในอะไรอย่างนี้
แสดงว่าครั้งแรกที่ลิลลี่ไปติดใจเลยมีครั้งที่สอง
ไม่ใช่ในวันเดียวกันนะ2 คน
ฮะ เช้าเย็นเหรอหรือว่า
ไม่ใช่อย่าเข้าใจผิด
สองคนพร้อมกัน
นี่ดูรูปคนแรก
เออ
ไม่ตรงปกในรูปขาวๆแล้วมีซิกแพค อุ๊ยสวัสดีค่ะขาวมีซิกแพค
เออ
คือเลิศสแบนแตน
เออ
เออ
ชุดเลย
อืม
อืม
คนนี้
คนที่หนึ่งชุดและอ่ะ
พอมาถึง คือมา ขอโทษนะคะคือมาดำแท้
เออ
มาตรงปก
ซิกแพคเจ้าอยู่ใส
เออ
เจ้าเป็นคนอวบอะเจ้าว่าเป็นบ่มีซิกแพคแหม่
ไม่ถามว่า พอเราออกมาพูดเรื่องแบบว่าการซื้อกินมีคนไดเรกเข้ามาแบบให้ฟรีไหม
มี แต่พอเอาระดับลิลลี่ไม่กินฟรี
นะ ในวงการไหม
ไม่มี
อ่า
วงการไม่เอาไม่กินมันแคบมันกินบ่แซ่บ
เออ เออ
ไม่ได้หมายถึง
เออ
เออ
วงการบันเทิงวงการพระสงฆ์มีไหมคะ
อุ้ยตายแล้วบาปกรรมบาปกรรมตกนรกอเวจีปอยเป็ด3 ล้านภพแบบชาติชาติชาติ
ไม่มีเนาะไม่มีเนาะเอาซื้อกินกัน
แต่เราก็ป้องกันแบบ safety สุดๆเลยใส่ถุง
การ ฟัง mentor นะคะ
เอ
เออ
อ mentor
การที่ คุณ ไม่มีแฟน
เออ
หรือคุณไม่มีสามี
เออ
ฉันรู้ว่าพวกคุณทุกคน
เออ
เป็นผู้หญิง
ค่ะ
ที่ต้องการความสุข แต่ความสุขเหล่านั้นน่ะมันอยู่ในตัวพวกคุณหมดเลย ไม่ใช่ผู้ชายที่เราซื้อกิน
อืม
แต่ เมื่อใดก็ตามที่คุณมีความทุกข์ คุณต้องถอดหน้ากากคุณออกมา
เออ
เออ
เผยธาตุแท้ของหัวใจคุณ
เออ
ว่าคุณเนี่ยต้องการความสุข
เออ
เออ
ถึงมันจะไม่ถึงใจแต่มันถึงกายแต่ใจมันก็โอเค
เออ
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 ถ้ามันมีความสุขนิดหน่อย
เออ
นิดหน่อยนั้นน่ะ มันวันรุ่งขึ้นมันจะดึงดูดพลังงานของจักรวาล
เออ
แล้วคุณจะมีความสุขในทั่ว everything global
เออ
เออ
เงินทองชื่อเสียงบารมีอำนาจมันจะตามมาเองเพราะฉะนั้นหาเงินน่ะทุกมื้อทุกเช้าทุกเว็นมันเมื่อย
เออ เออลิลลี่มีคาถาไหม
ใส่หน้ากากมันหนัก
มีคาถาพิเศษไหมแบบว่าเป่าอะไรอย่างเงี้ยเพื่อแบบเป็นสิริมงคลเวลาเราไปเทผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
แปลว่าอะไร
มีคาถาดึงดูดผู้ชายไหมเรียกผู้ชายไหม
เคล็ดลับเคล็ดลับ
เออเคล็ดลับอะไรอย่างเงี้ย
เสน่ห์มหาเสน่ห์เหรอ
เออมีไหมบท
ทริคมีทริคอะไรไหม
mentor เหงียนอะไรอย่างเงี้ย
รักกูหลงกู
เออ
เสพสุขกายกู
เออ
ใครเห็นกูจงกูเอ้ยเดี๋ยว
เออ
ใครเห็นกูจงรักกูจงเมตตากูขอให้กูเป็นที่รักขอให้กูคือความสุขคนใดเข้ามาหากูจงมีความสุขกับกูโอมาละกึกเพียง
เออ เออ เออ
โอเ
ชอบ
โอเค
ค
อ๋อยังไม่ได้ถามถึงคนที่สองเลยนะ
นะ เออแล้วงานจะเริ่มแล้ว
เดี๋ยวเขาเข้าใจผิด
เดี๋ยวต่อเดี๋ยวต่อเดี๋ยวต่อ part สองงานจะ
เออเออเดี๋ยวต่อ
ชอบจังเลยนะ
เริ่มแล้ว
เดี๋ยวไว้งานอื่นไว้งานอื่นบ้างภาพนิ่งภาพนิ่ง
อะไรแบบนี้
วิดีโอ
I love you ทุกคนขอบคุณค่ะ
อ่ะเรียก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 เดี๋ยวนึงนะโอเค โอเคจ้า
ลิลลี่ขอท่าแบบเซ็กซี่เซ็กซี่ขยี้หัวใจเซ็กซี่ขยี้หัวใจโอเค
ไม่ต้องนึกต่อจ้า
ลิลลี่ ลิลลี่ตรงนี้หน่อย ขอเซ็กซี่เลยลิลลี่เซ็กซี่ขยี้หัวใจโอเค
มือเข้มเข้ม
เออ ขอบคุณ